ดูแล้วซึ่งไร้ซึ่งอนาคตถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่ต่อถ้าผมจะถามท่านนายกว่าหนี้เยอะขนาดนี้ ท่านมีปัญญาใช้หนี้ไหม ท่านมีความสามารถในการใช้หนี้ได้หรือไม่ แต่เท่าที่ผมดูหนังหน้าท่านนายกรัฐมนตรีแล้วท่านน่าทนเหลือเกินทนอยู่ในตำแหน่งต่อไปท่านอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์แต่ท่านอยู่ไปมีประโยชน์กับตนเองพวกพ้องเท่านั้นลันแต่จะเป็นภาระของแผ่นดินต่อไปไม่รู้จบไม่ใช่น่าห่วงประเทศชิบหายถ้ายังมีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยรับรองว่าบ้านเมืองเนี่ยชิบ
ท่านประธานคะ
คือมันกู้อย่างเดียวอ่ะพลเอกประยุทธ์กับบุเรงนองนะอันนั้นผู้ชนะสิบทิศใช่ป่ะอันนี้น่าจะนักสู้กู้สิบทิศแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นบุเรงนองในสมัยปัจจุบัน คือน่าจะต้องใช้หนี้จนชั่วลูกสืบหลานเหลนโหลนแล้วก็โล้นยังไม่หมด เยาวชนที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยลืมตาอ้าปากขึ้นมาปุ๊บก็เป็นหนี้เฉพาะบุคคลประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อคนที่เกิดขึ้นมาไม่รวมหนี้ภาครัฐนะหนี้ภาครัฐนี่อีกก้อนหนึ่งอ่าหนี้ภาครัฐนี่อีกก้อนหนึ่งต่างหาก รัฐบาลณปัจจุบันเนี่ยใช้จ่ายแบบปัญหาเกิดมาเสร็จปุ๊บก็กู้เงินคือรัฐบาลหาเงินไม่เป็นแล้วก็ดูแล้วไม่มีปัญญาหาเงินเข้าประเทศด้วยวิธีอื่นแล้วก็ใช้เงินเป็นอย่างเดียวก็ความจริงไม่จำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีจบถึงโรงเรียนนักเรียนในร้อยจปรก็ได้นะจบป หก ก็ได้ถ้าเป็นแบบนี้คือความจริงแล้วเนี่ยนักเรียนในร้อยเนี่ยจปรเนี่ยจบมาส่วนใหญ่เก่งทุกคนก็มีปัญหาอยู่แค่คนเดียวนี่แหละคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแหละที่มีปัญหาไปทำลายประวัติศาสตร์เขาหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่เขาเก่งแต่มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่ผิดปกติ ต้องเข้าใจว่าการเป็นที่หนึ่งของรุ่นเนี่ยมันต้องแยกกันนะคือคะแนนในการสอบเข้านักเรียนในร้อยจปรถ้าจำไม่ผิดนะเพราะเพื่อนพี่เป็นนักเรียนในร้อยจปรหลายคนด้วยกันคนที่เป็นลูกข้าราชการประจำเนี่ยลูกนายทหารจะได้คะแนนพิเศษประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นพลเรือนจะไม่มีคะแนนบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าตอนสอบเข้าเนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาเขาเขาแข่งขันกันเองแต่ส่วนพลเอกประยุทธ์เข้ามาในเงื่อนไขอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเงื่อนไขคล้ายๆกับโรงเรียนพื้นที่ใกล้บ้านที่คนแข่งขันน้อยอ่ะอันนี้ก็คล้ายๆกันกับโรงเรียนแข่งขันสูงโรงเรียนแข่งขันสูงพื้นที่ใกล้บ้านเนี่ยแข่งขันแค่ไม่กี่คนไม่ได้แข่งขันกับคนภายนอกอันนี้ก็คล้ายๆกันคือเด็กพิเศษเด็กที่มีคะแนนเพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกข้าราชการลูกนายทหารอ่าเพราะฉะนั้นที่จะบอกว่าเก่งเนี่ยอาจจะเก่งตอนต้องไปดูคะแนนสอบต้องไปดูคะแนนสอบว่าเก่งจริงเปล่ามีคะแนนบวกเพิ่มขึ้นมาเปล่าต้องไปถามนายกเองแต่ถ้าพี่ที่พี่ทราบก็คือถามคณะกรรมการในการสอบวัดผลในการสอบเข้าเนี่ยมีคะแนนเสริมอยู่ คือความจริงเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันช่วงที่รัฐบาลคสชเนี่ย พลเอกประยุทธ์ก็ขาดดุลปีห้าแปดปีแรกเนี่ย สองแสนห้าหมื่น พอ สองแสนห้าหมื่น เสร็จปุ๊บก็มา สามแสนห้าหมื่น แล้วก็มา ห้าแสนห้าหมื่น แล้วก็ ห้าแสนห้าหมื่น แล้วก็ สี่แสนห้าหมื่น เท่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ย ในสามปีหลังจากยึดอำนาจเนี่ย กู้ขาดดุลงบประมาณเนี่ยมากกว่ารัฐบาลที่มาจากพลเรือน เฉพาะช่วงคสชนะอ่าช่วงคสชแล้วก็พอมาช่วงที่มีโควิดปุ๊บเนี่ย เอ่อถ้าเป็นขาดดุลแบบรอบแรกที่ตั้งไว้อย่างปีหกสามเนี่ยตั้งไว้สัก สี่แสนหกหมื่นสามพัน ล้าน ก็โอเคก็ถือว่าเป็นการขาดดุลละ แต่ปรากฏว่ามันขาดดุลซ้อนขาดดุลมันขาดดุลอีกเกือบ สี่แสน ล้านอะรวมเป็น แปดแสน กว่าล้านในปีหกสามแล้วก็คาดว่าปีหกสี่เนี่ยน่าจะขาดดุลอยู่สุทธิประมาณ เก้าแสน เก้าแสน กว่าล้าน เกือบเกือบ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้าน ตั้งไว้ประมาณ หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านแต่เผอิญว่าแปดเดือนแรกจัดเก็บภาษีได้แค่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน แปดเดือนนะเหลือแค่สี่เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะ เป็นการตามพระราชบัญญัติงบประมาณเนี่ยเอ่อมันจะเป็นการกู้ขาดดุลอัตโนมัติ ตามกรอบเขาเรียกว่ากู้กู้ซ้อนกู้โดยที่ไม่ต้องผ่านสภาอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเงินนอกเลยเนี่ยอย่างเช่นออกพรกเงินกู้ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านเนี่ยอันนี้ต้องขอสภาหมดไปแล้วเงินตัวนี้หมดไปแล้ว แล้วก็ขอ อีก ห้าแสน ล้านแต่ ห้าแสน ล้านนี้เขา กฎหมายสภาบังคับใช้ไปแล้ว ที่พิจารณาวันนี้คือพิจารณาในการกลั่นกรองว่าออกพรกไปแล้วมันก็ต้องเข้าสู่สภาภายในสามสิบวัน ตามกรอบของกฎหมายซึ่งนี่ก็จะเป็นเงินกู้ เขาเรียกว่าเอาเอาเป็นว่าเนี่ยเอาห้าปีอะตัดทิ้งไปนะก็ไม่ได้ดีอะแต่พอมาสองปีทีเนี้ยสองปีนี้กู้ขาดดุลน่าจะประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านล้าน นะ แล้วก็กู้พรกสองฉบับ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน แล้วก็กู้อีกสามพระราชกำหนดด้วยกันคือพระราชกำหนดเอ่อ เอส เอ็ม อี Soft Loan เนี่ย ห้าแสนล้าน พระราชกำหนดตราสารหนี้อีก สี่แสนล้านแล้วพระราชกำหนด ช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยอีกประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านเป็นวงเงิน หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้าน ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เป็นคนค้ำซึ่งยังไม่รวมเป็นหนี้สาธารณะจะเป็นหนี้สาธารณะก็ต่อเมื่อ คนไม่มีปัญญาผ่อน ก็จะรวมเป็นหนี้สาธารณะเพราะฉะนั้นนี่คือการแอบ นี่คือการแอบพรกเพราะฉะนั้นตอนนี้นายกออกพรกทั้งหมดห้าฉบับไปแล้ว วงเงินกู้ หนึ่งจุดห้า บวกกับ หนึ่งจุดสองห้า ก็ประมาณ สองจุดเจ็ดห้า สองจุดเจ็ดห้า ล้านล้านซึ่งไม่รวมกู้ขาดดุลงบประมาณอีกสามปีประมาณหกสาม หกสี่ หกห้าอีก สองจุดเจ็ด ล้านล้านก็ประมาณ ห้า ห้าจุดสี่ ล้านล้านด้วยกัน ซึ่งถ้าจะรวมเป็นหนี้สาธารณะเมื่อกู้สุทธิแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณราวๆสิบเอ็ดล้านล้าน สิบเอ็ดล้านล้านน่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต่อ จี ดี พี แต่ณปัจจุบันนี้ตอนนี้หนี้ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ตอนพลเอกประยุทธ์เข้ามารอบสองเนี่ย หนี้ต่อ จี ดี พี ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุด สองสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละ ตอนนี้เรายังกู้ได้อีกประมาณสัก เจ็ดแสนกว่าล้าน แต่ เจ็ดแสนกว่าล้านนั้นนัก พี่นับนะวันที่สามสิบเมษายนสองห้า หกสี่ตอนนี้ผ่านมาเดือนกว่าก็น่าเพิ่มประมาณเดือนละประมาณแสนกว่าล้านเบ็ดเสร็จตอนนี้น่าจะเหลือเล้งที่ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ หกแสนกว่าล้าน แบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่กู้ปกติขาดดุล ที่จะต้องเพิ่มทุกเดือนอยู่แล้วเดือนละแสนกว่าล้านแล้วก็กู้ไอ้พรกเงินกู้ฉบับปัจจุบันเนี่ยอีกห้าแสนล้านคาดว่าเราจะอนุมัติไปเนี่ย มันจะใช้เต็มวงเงินไม่ได้ถ้าใช้เต็มวงเงินปุ๊บก็จะผิดกฎหมายเพราะเกินเพดาน ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยวินัยการเงินการคลังปีหกหนึ่งซึ่งตั้งกรอบไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ซึ่งซึ่งเอาง่ายๆมันไม่มีคือมันกู้อย่างเดียวอะ คือความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเปรียบได้พลเอกประยุทธ์กับบุเรงนองนะอันนั้นผู้ชนะสิบทิศใช่ป่ะอันนี้น่าจะ นักกู้เนี่ยใกล้สิบทิศแล้วนะอ่าตอนนี้กู้ห้าฉบับใช่ป่ะ กู้ขาดดุลงบประมาณอีกสามปี สามปีมันมีกู้ปกติแล้วกู้เพิ่มเติมกู้ซ้อนน่าจะประมาณเขาเรียกว่าอะไรนักนักสู้กู้สิบทิศแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นบุเรงนองในสมัยปัจจุบัน ไม่ใช่น่าห่วงประเทศชิบหายถ้ายังมีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยรับรองว่าบ้านเมืองเนี่ยชิบ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยพอภาวะเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเอาง่ายๆนะว่าตอนนี้เรามีหนี้สาธารณะถึงประมาณ แปดจุดห้า ล้านล้านต้องอย่าลืมว่าการจะเป็นหนี้สาธารณะได้เราต้องออกตราสารหนี้ภาครัฐถูกป่ะพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรรัฐวิสาหกิจรวมกันแล้วเนี่ยเราออกพันธบัตรไปประมาณเกือบสิบล้านล้านแต่เราเป็นหนี้อยู่ประมาณ แปดจุดห้า ล้านล้านแสดงว่าเราออกพันธบัตรเกินกว่าที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นทุนสำรองระหว่างประเทศตอนนี้เรามี แปดจุดเจ็ด ล้านล้านเราเอาทุนสำรองระหว่างประเทศมาลบหนี้ของตราสารหนี้เราติดลบอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้าแปด ล้านล้านบาทด้วยกันซึ่งถือว่าประเทศขาดทุนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี่เป็นนี่เป็นอัจฉริยะบุคคลแล้วเนี่ยอัจฉริยะบุคคลด้านด้านไม่ดีนะด้านทำประเทศ คือที่ปรึกษาส่วนใหญ่มาจากไหนภาคข้าราชการเอกชนนิดหน่อยใช่ป่ะแล้วก็โดยส่วนใหญ่คอรอมอเนี่ยก็เป็นนักเลือกตั้งใช่ป่ะนักเลือกตั้งคือนักเลือกตั้งคืออะไรโดยส่วนใหญ่มาจากอะไรซื้อเสียงนะอ่าซื้อเสียงซื้อเสียงมาได้อำนาจมาแล้วก็มาใช้เงินแล้วก็เอาเงินงบประมาณเนี่ยมากินค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อเอาเงินไปซื้อเสียงล่วงหน้าไอ้พวกนี้ไม่มีปัญญาหาเงินหรอกแล้วโดยส่วนใหญ่ที่ปรึกษาของนายกก็มาจากสภาพัฒน์สภาพัฒน์ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยหาเงินไม่เคยเป็นนักธุรกิจมาก่อนไม่ใช่ไม่เข้าใจคำว่ากำไรขาดทุนรู้อย่างเดียวว่าเก็บภาษีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นมันไม่ใช่ใช้เอ่อเก็บได้เท่าไหร่ใช้เท่านั้นเก็บได้ประมาณ สองจุดสอง ใช้แม่ง สามจุดสอง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นความจริงเนี่ย พวกนี้เนี่ยเรียนสูงเสียเปล่าไม่ได้ใช้สมองในการบริหารราชการแผ่นดินเขาเรียกบริหารแบบ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ไม่ได้บอก อันนี้มัน ถ้าจะกลัวหมิ่นประมาทก็บอกว่าฉลาดน้อย ตามตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยความจริงถ้าสส มีอิสระแล้วก็พรรคแต่ละพรรคมีอิสระแล้วคิดถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งไม่ได้คิดถึงผลผลประโยชน์ที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากโครงการภาครัฐเนี่ยเขาก็ต้องคิดได้ว่ามันไปไปต่อไม่ได้แต่ประเด็นที่เขายังคงอยู่เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองที่เกี่ยวกับเรื่องโครงการงบประมาณแผ่นดินที่กำลังดำเนินการอยู่กำลังจะเซ็นสัญญาอยู่ที่กำลังจะรอเงินทอนกันอยู่เพื่อเอาไว้ซื้อเสียงล่วงหน้าซื้อเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะโดยส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะไม่คำนึงถึงประชาชนเพราะว่าประชาชนไม่ได้เลือกเขามาเป็นมาเป็นสส เขาจ้างประชาชนมาเลือกให้เป็นสสเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ปีค่อยคุยกันทีนึง